สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้อากาศแจ่มใสปลอดโปร่งแต่เช้าค่ะ แต่ว่าอากาศก็ติดลบอยู่ค่ะ ติดลบอยู่ 6 องศา คนน้อยน้องเทโอกินข้าวแต่งโตพร้อมไปโรงเรียนละครับ แต่ก็ยังมาลักกินน้ำแข็งอยู่บันไดอยู่ แม่ก็เลยฮ้ายไป อย่ากินมันสกปรก ฟ้าวแล่นค่ะ ไปขึ้นรถ มื้อนี้พ่อบ้านเฮ็ดงานอยู่บ้าน ก็เลยพากันไปส่งลูกนำกันค่ะ ปกติเพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่บ้านอาทิตย์ละมื้อสองมื้อนั่นล่ะค่ะ คนน้อยก็มีอาการงอแงค่ะ เพราะว่าปกติทุกมื้อยามมื้อเช้าแม่สิให้กินวิตามิน เป็นวิตามินหมีค่ะ แม่ก็เลยบอกว่ากลับมาจั่งกินลูก แต่ก็ยังงอแงบ่เซาค่ะ ศูนย์เด็กเล็กที่น้องเทโอเรียนอยู่บ่ไกลจากบ้านดอกค่ะ ถ้าเป็นหน้าร้อนอาจสิขับประมาณ 5 นาที แต่ว่าขับหน้าหนาวนี่ก็สิใช้เวลาประมาณ 5 ถึง 6 หรือ 7 นาทีนี่ล่ะค่ะ แม่ดาก็แล้วแต่สภาพอากาศเนาะค่ะ มื้อใดถนนมื่น เฮาก็สิขับช้าๆ ระมัดระวังแหน่ค่ะ แต่มื้อนี้ขับไวแหน่ เพราะว่าพ่อบ้านเป็นคนขับค่ะ คันแม่ดาขับเองน่ะบ่ โอ้ย ใช้เวลาโดนกว่านั้นค่ะ สำรวจก่อนเข้าห้องเรียนครับ พาน้องเทโอไปเปลี่ยนเสื้อผ้ารองเท้าเสร็จแล้ว แม่ดาก็สิเดินทางกลับบ้านค่ะ
Ha det. Bye bye, Theo. Lagun.
ก่อนสิเข้าบ้านพ่อบ้านก็ถามค่ะ มื้อนี้สิแวะร้านค้าบ่ แม่ดาบอกว่าบ่ดอก ข้อยแวะมื้อวานนี้บ่ขาดอิหยัง ก็เลยพากันเข้าบ้านค่ะ บ่ายมาแลงมาก็สิมาหาเฮ็ดแนวกินตั่วค่ะ มื้อนี้คืออยากกินอิหยังที่ร้อนๆ ค่ะ อยากซดร้อนๆ ค่ะ
ไปค้นตู้เย็นเหลือกะหล่ำปลีอยู่ครึ่งหัวค่ะ ดอกกะหล่ำ โทษทีค่ะ เว้าผิด แม่ดาเป็นคนมักกินใบดอกกะหล่ำหลายกว่าดอก พอมันติดมาแม่ดาก็สิเก็บไว้ค่ะ มื้อนี้คิดว่าสิเฮ็ดแกงส้มค่ะ มีกุ้ง ซื้อกุ้งสำเร็จแบบกุ้งลวกน่ะค่ะ มาจากร้านค้าแพ็คหนึ่ง ก็เลยว่าสิมาแกงส้มร้อนๆ ซดค่ะ อันผักนั่นก็มีอยู่ดอกค่ะ แครอท แต่หังบ่ค่อยอยากใส่ ข้อยบ่ค่อยมักปานใด แล้วก็ผักปวยเล้งค่ะ ก็เลยว่ามื้อนี้สิใส่ดอกกะหล่ำกับผักปวยเล้ง ก็สิหั่นผักไว้ค่ะ ล้างแช่น้ำไว้ อันนี้แม่ดาก็คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ คันแกงส้มยามใดใส่ผักหลายๆ เนาะค่ะ มีดอกแค ผักบุ้ง ผักอิหยังใส่แหน่ก็ โอ้ย ยิ่งแซ่บค่ะ หั่นผักไว้แล้วแม่ดาก็สิมาตำเครื่องแกงค่ะ ก็สิใส่เครื่องพริกแกงแดงนำค่ะ เพื่อเพิ่มสีสัน จากนั้นก็สิใส่กะปิค่ะ เพิ่มความนัวความเค็มค่ะ ก็สิตำให้ละเอียด ให้เครื่องแกงผสมเข้ากันดีๆ ค่ะ จากนั้นแม่ดาก็สิใส่ปลากระป๋องค่ะ อันนี้เป็นปลาทูน่า ก็สิเอามาตำใส่เครื่องแกงนี่ล่ะค่ะ พอให้น้ำแกงมันมีความเข้มข้นจักหน่อยค่ะ ใส่ปลากระป๋องแล้วแล้วก็สิตำให้ละเอียดจักหน่อยค่ะ ส่วนมากแม่ดาสิใส่ปลากระป๋องทูน่านี่ล่ะค่ะ ในการทำอาหารไทยของเฮา บ่ว่าสิเป็นน้ำยา ป่น หรือว่านี่ล่ะค่ะ มาเฮ็ดเป็นน้ำแกงขุ่นๆ มันสะดวกในการใช้ค่ะ ส่วนปลาไทยเฮามันก็มีแต่แช่แข็งเนาะค่ะ กว่าสิเอาออกมาละลาย เครื่องแกงละเอียดแล้วแม่ดาก็สิเอามาละลายใส่หม้อค่ะ จากนั้นก็สิเติมไอ้ปรุงรสค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียก แต่ว่ามันบ่ค่อยเข้มข้นปานใดค่ะ แต่แม่ดาก็สิเติมไว้ก่อน ค่อยสิมาซิมเบิ่ง ค่อยสิเติมทีหลังค่ะ ก็สิปรุงรสน้ำตาลทราย แล้วก็ผงนัวเนาะค่ะ กับน้ำปลาจักหน่อย เพราะว่าแม่ดาก็ใส่กะปิลงไปหลายแล้ว ย้านมันเค็มค่ะ ว่าขาดเหลืออิหยังค่อยสิมาปรุงทีหลังเอาเนาะค่ะ เพราะว่าคันมันเค็มเกินไปเดี๋ยวสิแก้ยากค่ะ น้ำเริ่มเดือด เครื่องปรุงเฮาก็ละลายดีแล้ว บัดทีนี้ก็สิซิมรสชาติเบิ่งตั่วเนาะค่ะ ว่าขาดเหลืออิหยัง ยังบ่ส้มค่ะ ก็เลยสิใส่น้ำมะขามลงไปอีก อันน้ำมะขามนี่มันบ่เข้มข้นค่ะ แม่ดาก็สิใส่หลายเติบ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลเพิ่มนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็สิรอให้เครื่องปรุงละลายดีแล้ว ก็จั่งสิมาซิมอีกเบิ่งจักเทื่อค่ะ ที่แม่ดาปรุงเครื่องก่อน แล้วก็สิใส่ผักใส่กุ้งทีหลังนี่ เพราะว่าไอ้ผักเฮามันสุกง่ายเนาะค่ะ แล้วก็กุ้งที่ใส่นี่มันเป็นกุ้งลวกค่ะ ก็เลยบ่จำเป็นว่าต้องต้มหรืออิหยังให้นานค่ะ น้ำแกงเป็นที่พอใจแล้วค่ะ แม่ดาชอบรสชาติหวานอมเปรี้ยวค่ะ เค็มนิดๆ ก็สิใส่ผักลงไป อันผักกะหล่ำ ดอกกะหล่ำเฮานี่ก็ใช้เวลาบ่โดนนะค่ะ ประมาณจัก 3-4 นาทีก็สุกแล้วค่ะ แม่ดาก็สิมาเช็กเบิ่งผักค่ะว่าสุกยัง เพราะว่าแม่ดาบ่ค่อยมักผักเละปานใด ดอกกะหล่ำสุกพอใจแล้วก็สิใส่ผักปวยเล้งตั่วค่ะ อันนี้บ่ต้องต้มเลยค่ะ แค่ว่าใส่ลงไปถืกน้ำร้อนก็ยุบพอแล้วค่ะ นี่ค่ะ กุ้งลวกก็สิเอามาใส่แล้วก็สิพอเลยค่ะ บ่ต้องต้มต่อ แล้วล่ะค่ะ แกงส้ม พอได้ซดร้อนๆ ค่ะ มันหนาวเนาะค่ะ ก็หาแนวกินแก้หนาวไปส่ำนั้นล่ะค่ะ จากนั้นก็สิมาเจียวไข่ค่ะ เจียวไข่ร้อนๆ แล้วก็กินกับข้าวสวยค่ะ นี่ล่ะค่ะ อาหารสำหรับคนไกลบ้านเนาะ ได้ส่ำนี้ก็เลิศหรูแล้วค่ะ ส่วนพ่อบ้านกับลูกชายมื้อนี้พากันกินขนมปังค่ะ เฮ็ดขนมปังกินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พากันมาพักผ่อนค่ะ เล่นกับลูกกับเต้าไปเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตครอบครัวในต่างแดนของแม่ดาค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่ดาและครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่เข้ามารับชม คอยเป็นกำลังใจให้แม่ดาและครอบครัวตลอดมา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ